สวัสดีครับ ใน iOS สิบเจ็ด Apple ได้เพิ่มแอปใหม่ที่น่าใช้และมีประโยชน์มากๆ นั่นคือแอป Journal หรือแอปบันทึก ให้เราจดบันทึกเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย และเพื่อให้การใช้งานง่ายขึ้น Apple ได้จัดเตรียมคุณสมบัติต่างๆ ในการทำให้การจดบันทึกทำได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น หนึ่งในนั้นคือคุณสมบัติถูกมองเห็นได้โดยผู้อื่น ซึ่งการตั้งค่านี้จะเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติตามค่าเริ่มต้น เพื่อให้แอป Journal สามารถใช้บลูทูธในการค้นหาอุปกรณ์ใกล้เคียงที่อยู่ในรายชื่อผู้ติดต่อของเรา แต่ไม่มีการเก็บข้อมูลว่าผู้ติดต่อใดอยู่รอบตัวเรานะครับ และอาจมีการใช้ข้อมูลนี้เพื่อปรับปรุงและจัดลำดับคำแนะนำในการจดบันทึก เช่น ถ้าเพื่อนๆจัดงานเลี้ยงที่บ้านกับเพื่อนๆ ที่มีอยู่ในรายชื่อผู้ติดต่อ แอป Journal อาจให้ความสำคัญกับเหตุการณ์นี้ในคำแนะนำเพื่อจดบันทึกครับ เช่น แสดงคำแนะนำว่ามีการจัดงานเลี้ยงหรืออยู่ในงานพิเศษหรือเปล่า เพราะมีการรวมตัวของอุปกรณ์หลายๆเครื่องพร้อมกัน แต่ต่างจากคืนทั่วๆไปที่บ้านที่มีเพียงเราและสมาชิกในครอบครัวเท่านั้น แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้แอปบันทึกนี้เลย หรือใช้แต่ไม่ต้องการใช้คุณสมบัตินี้ แนะนำให้ไปปิดกันด่วนๆ เพื่อประหยัดแบตเตอรี่ได้ครับ ไม่ต้องคอยให้แอปทำงานอยู่เบื้องหลัง แล้วใช้บลูทูธเพื่อค้นหาอุปกรณ์อื่นๆ รวมถึงการวิเคราะห์และแนะนำข้อมูลในการจดบันทึกให้เปลืองพลังงานด้วยครับ วิธีปิดก็ทำได้ง่ายมากครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนไปที่หัวข้อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย แล้วแตะเลือก ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เลื่อนไปที่หัวข้อคำแนะนำในการเขียนบันทึกแล้วแตะเลือก จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะยกเลิกสวิตช์ถูกมองเห็นได้โดยผู้อื่น เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานคุณสมบัตินี้ก็เปิดเอาไว้ได้นะครับ ไม่มีอันตรายอะไร ไม่มีการแชร์ชื่อและตำแหน่งของเรากับบุคคลอื่นๆ และไม่มีการเก็บข้อมูลส่วนตัวใดๆด้วยครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ก็ไปปิดเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ได้ง่ายๆเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ